หกสิบ ปีที่แล้วนะครับ มีนักฟิสิกส์คนหนึ่งเขาเสนอทฤษฎีว่าการที่ผีเสื้อตัวหนึ่งมันกระพือปีกอะที่ซีกโลกใต้ มันทำให้เกิดทอร์นาโด เกิดเฮอริเคนอีกซีกโลกหนึ่ง คุณว่า หกสิบ ปีที่แล้วมีคนเชื่อไหม ไม่เชื่อ หกสิบ ปีผ่านไปนะครับ ทฤษฎีนี้ถูกพิสูจน์แล้วว่าถูกต้องตรงเป๊ะ ทุกๆกิจกรรมที่เราทำนะครับ ทุกคนที่เราเจอ มันสามารถเปิดโลกไปสู่อะไรก็ได้ แบบที่เรานึกไม่ถึง เพราะฉะนั้นในแง่นามบัตรนะครับ น้องๆนักศึกษามาเยอะใช่ไหม กังวลไหมว่าไม่รู้จะเขียนอะไรดีวะหนูยังเรียนไม่จบเลยพี่ คุณคิดอย่างนี้ในหัวปะ เอาแค่ชื่อ อีเมล เบอร์โทรก็พอแล้ว อ่ะ networking tip นะครับ กระดาษของนามบัตรที่ดีควรเป็นกระดาษมันหรือด้านครับ เพื่อ take note อะไรบางอย่าง เมื่อกี้ตอนแลกนามบัตรกันเนี่ย มีใครบ้างที่คุณประทับใจคนที่แลกนามบัตรกับคุณด้วย เพราะเขาทำอะไรบางอย่างที่คุณนึกไม่ถึง มีไหมครับ เชิญครับ คุณชวลิต
ครับเมื่อกี้นี้ที่เอ่อจากคุณเกียร์ชื่ออะไรครับที่บอก interior นะครับบอกว่าสามารถจะตกแต่งได้เร็วที่สุด
อืม โอเค
ประทับใจมากเลยครับ
โอเคครับ รู้จักจริงนะครับ ขอบคุณครับ Networking tip ข้อต่อไปนะครับ พอได้นามบัตรมา เราควรเขียน คำถามคือเขียนอะไรครับ วันที่ สถานที่ อะไรครับ ชื่อเล่น ทำไมเขียนคุณเขียนชื่อเล่นครับ เพราะ มันทำให้ดูคุ้นเคย ถูกไหม และถ้าให้ดีนะครับ ชื่อเล่นสะกดเป็นภาษาอังกฤษอย่างไร ให้ใช้อย่างนั้น เพราะบางครั้งชื่อเล่นบางอันนุชอย่างเงี้ย N O O หรือ N U ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ จดว่าเขาคาดหวังอะไร เขาอยากได้อะไร เขามองหาอะไรอยู่ เปรียบเทียบนะครับ สองคน A กับ B A เป็นงาน network อันหนึ่ง เขาแลกนามบัตรกับคุณมา เขาก็ไม่ถามอะไรคุณเลย เขาพูดแต่เรื่องเขาอย่างเดียว กับ B คุณจำเขาไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใคร แต่ผ่านไปแล้วสักสองอาทิตย์ มิสเตอร์ B เนี่ยโทรมาหาคุณว่า สวัสดีครับ พี่ชื่อคุณอะไรนะครับ ผมเจอคุณที่งาน AKI Dinner เอ่อเรียกว่าอะไร AKI Talk วันเนี้ยในคลาสของของโอ่งที่สอนเรื่อง Referral Marketing คุณอาจจะจำผมไม่ได้ แต่ผมจำได้ว่าคุณเป็นบริษัท consult ให้กับ เอส เอ็ม อี แล้วคุณก็เอ่ยชื่อมาว่าคุณเคยทำให้กับ สมมุติว่าเคยทำให้กับ บริษัทซอฟต์แวร์อันหนึ่งแล้วกัน เพื่อนผม เขาไปรู้จักใครคนหนึ่งที่กำลัง เปิดบริษัทซอฟต์แวร์ใหม่ๆ แล้วต้องการ consult ไม่แน่ใจว่านี่เป็น connection คุณอยากเจอหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าใช่พอดี ซึ่งมันใช่มากเพราะ B เนี่ยเขาจดไว้เรียบร้อยว่าคุณทำอะไรมาก่อนแล้วบ้าง นี่คือเบอร์โทรและอีเมลของเขานะครับ จะให้ผมแจ้งเขาไหมว่าคุณจะสะดวกโทรกลับไปกี่โมง จากนั้นลิงก์ให้ อีกสามวันต่อมามีการโทรมาติดตามผลด้วย เป็นไงบ้างครับ คุณได้โทรไปคุยแล้วหรือยัง เป็นไงบ้าง คุณว่าบีน่าสนใจน่าคุยไหม น่าคุย แม้ว่าคุณจะจำเขาไม่ได้ก็ตาม principle ข้อต่อไปนะครับ Givers Gain บี เอ็น ไอ เหมือนเมื่อกี้ที่น้องนิกแนะนำเนี่ย เป็นบริษัทจากอเมริกาที่สอนเรื่อง networking และการจับ เขาเรียกว่าการทำการตลาดแบบบอกต่อแบบนี้ เรามี principle ว่า ช่วยคนอื่นก่อน เปลี่ยน mindset นะครับ เวลาไป networking ไม่ใช่ขายนะครับ แต่มันคือ network คือการสร้างความสัมพันธ์ ผมเจอพวก networker แก่ๆนะครับ หลายคนมากที่มีความมั่นใจว่าตัวเอง network เก่งมาก และชอบมาอวดว่าเวลาไปไหนมาไหนดี ได้มาเป็นปึกเลย ผมไปตามดูเขาทำไงวะ วิธีการก็คือเขาขายแหลกเลย เขาเชื่อในตัวเลขสถิติ เขาเชื่อว่า network แบบนี้ไปร้อยคนขายได้คนเดียวคุ้มละเพื่อได้ลูกค้าสามคนเขาต้อง network อย่างเงี้ยสามร้อย แบบนี้เขาเรียก network แบบล้างผลาญนะครับ มีใครบ้างที่ชอบช้อปปิ้งแต่เกลียดมากเลยเวลามีใครมา hard sell เรา มีไหมครับ ชอบช้อปปิ้งแต่เกลียดมากเวลามีใครมา hard sell networking ที่ถูกต้องไม่ใช่การขายไม่ใช่การ hard sell คุณพูดคุณพูดเรื่องตัวเองสั้นๆให้เขาจำได้ แล้วใช้เวลาที่เหลือในการไปเข้าใจและเรียนรู้คนอื่น principle ข้อต่อไปนะครับในแง่ของการ network ไม่ใช่ การขายแต่คือการแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง คำถาม ผมมีคำถามนะ คุณว่าคนที่ขี้อาย พูดไม่เก่ง สามารถเป็น networker ที่ดีได้หรือไม่ครับ มีใครคิดว่าได้ยกมือขึ้น หนึ่งในความเชื่อผิดๆนะครับ คนไม่คิดว่าเราไปงาน network เดี๋ยวส่งไอ้พวกตัวพูดเก่งไปดีกว่า คุณรู้ไหมครับว่าพวกเซลล์ที่พูดเก่งเนี่ยมีข้อเสียอะไรครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขาตั้งใจจะพูดอย่างเดียว เห็นข้อดีไหมครับว่าคนที่พูดไม่เก่ง เป็น networker ที่ดีได้อย่างไรครับ อันที่หนึ่งนะเขาไม่พูดมาก เพราะฉะนั้นเขาสามารถเป็นผู้ฟังที่ดีได้ เมื่อกี้ผมย้ำอีกทีนะระหว่าง A กับ B จำ มิสเตอร์ B ได้ไหมคนนี้เขาจำรายละเอียดของคุณได้ แม้ว่าคุณจะจำเขาไม่ได้ในตอนแรกก็ตาม เป็นผู้ฟังที่ดี มีอะไรอีกไหมครับ ของการเป็น ของคนที่ network ไม่เก่ง มีอะไรอื่นไหม นึกถึงเพื่อนในห้องนะครับ คุณเคยมีเพื่อนบางคนไหมที่ไม่ค่อยพูดอ่ะ แต่พอเขาพูดอะไรออกมาบางอย่างเพื่อนทุกคนในห้องจะเงียบบางทีแทบปิดพัดลมอ่ะแล้วตั้งใจฟังว่าพูดอะไรเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหมครับ มี คนที่พูดน้อยนานๆพูดทีเนี่ยน่าเชื่อถือกว่าพวกที่พูดมาก It's all about communication นะครับ precise and memorable ผมย้ำนะว่าการพูดเก่งพูดได้มันก็ดีแต่ถ้าหากว่าพูดไม่เก่งคุณไม่ต้องกังวลและถ้าเจ๋งกว่านั้นนะครับเอาสองคนนี้ไปด้วยกันนึกภาพออกไหมครับว่าเอาคนพูดมากกับคนไม่พูดไปด้วยกันแล้วได้อะไรเกิดขึ้น balance และเสริมซึ่งกันและกัน พอถึงเวลาคิวพูดให้คนที่ พูดเนี่ยพูดไป ธรรมชาติอย่างนะครับคนพูดไม่เก่งเนี่ยจะ sensitive คนพูดมาก คุณเคยเห็นใครบางคนที่แบบพูดเยอะมากจนบางแต่ว่าไม่ได้สังเกตเลยว่าคนฟังเนี่ยเขาพร้อมจะรับฟังไหม เคยเจอไหมครับ และยิ่งบางครั้งพอเห็นคนฟังไม่สนใจฟังคนพูดมากยิ่งพูดใหญ่เลย มีประสิทธิภาพไหมไม่ คนที่พูดน้อยมักจะผมใช้มักจะนะ sensitive มากกว่าและสะกิดได้ว่าเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปด้วยกัน และ skill ที่สำคัญที่สุดโอเค skill ที่สำคัญที่สุดของการเป็น networker คืออะไรครับ มีใครเดาได้ไหม คืออะไรครับ ฟังโอเคฟังนะสำคัญในวันนั้นแต่หลังจากนั้นคืออะไรครับ Keep in touch and follow up Keep in touch and follow up แปลเป็นไทยว่า ติดต่อสื่อสารยังสื่อสารกันอยู่สม่ำเสมอและมีการติดตามผลว่าอย่างไรต่อ Networking Tip ข้อต่อไปนะครับวันนี้มีใครไม่เอากระดาษไม่เอานามบัตรมาบ้างยกมือครับไม่เอานามบัตรมา เวลาผมไปตามงาน network ต่างๆผมจะมีนามบัตร และกระดาษแบบนี้ เดาได้ไหมกระดาษเปล่าไว้ทำอะไรครับเดาสิเพื่อ เวลาผมอยากได้นามบัตรของใครมากๆให้เขาไป และถ้าเจ๋งกว่านั้นนะครับคุณมีนามบัตรกระดาษเปล่านี้สักปึกหนึ่งให้เขาไปเลยแล้วมีปากกาอีกอันหนึ่งที่มีโลโก้ของคุณเองให้เขาไปด้วยเนี่ย คุณว่าเขาจำคุณได้ไหม ได้ ไม่ค่อยมีผมไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้นะนอกจากคนที่มาเรียนคลาสกับผมนะครับ Networking Tip คือนี้เข้าใจคำว่า tactic กับ strategy ไหมครับ ต่างกันยังไงครับ tactic กับ strategy tactic แปลว่าอะไรแปลว่า ถูกต้องเรื่องการเอากระดาษนามบัตรมาการจดพวกนี้เป็นอะไรครับ tactic ในแง่ strategy คืออะไรครับ กลยุทธ์ ของการ network คือ ฟัง follow up ผมให้ strategy บ้างดีกว่า เมื่อกี้ tactic ได้ไอเดียแล้วนะครับว่า networking ทำยังไง ไอเดียต่อไปนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงไวรัลคือเรื่องเรื่องรถเนี่ย มันตื่นเต้น มันพูดเยอะถูกไหม คุณว่าไวรัลมีโอกาสหยุดพูดไหม มีไหมครับ มีและเร็วด้วย เหมือนไฟไม่ฟาง ชู่หมดแล้ว เดาได้ไหมครับว่าในแง่ strategy นะครับทำยังไงให้คนพูดไม่หยุดเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำและเวลามีใครพูดผิดหรือใส่ร้ายเรา คนคนนั้นแก้ตัวและพูดต่อให้ด้วย และให้เจ๋งกว่านั้นนะครับ ปิดการขายให้ด้วย ส่งของให้แล้วมาเก็บตังค์เออไม่ใช่เหรอเก็บเงินมาให้เรา แล้วเอาของเราไปให้เขา คุณรู้ไหมมีวิธีทำแบบนี้ด้วย ใครอยากรู้เคล็ดลับแบบนี้บ้าง มีใครอยากรู้มั้งขอไอเดียครับ ผมว่ามีบางคนน่าจะรู้ทำไงครับ
เอ่อสมศักดิ์ครับมาจากซี
ครับ
พี ครับ
เยี่ยมครับ
เอ่อกำลังสนกำลังคิดว่าถ้าทำให้เขามีผลประโยชน์ร่วมกับเราเขาน่าจะทำให้เราได้
โอเค ขอเสียงมือให้กับคุณศักดิ์
ครับผม
ขอบคุณครับ วันนี้นะครับ ได้ยินที่คุณศักดิ์พูดไหมครับ ให้เขามีผลประโยชน์ร่วมกับเราคำว่าผลประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะว่ามันแปลว่าอะไรได้บ้าง แต่ผมก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ย ผมให้ภาพนิดหนึ่งว่าคอนเซ็ปต์ที่ผมพูดวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่อง word of mouth ไม่ใช่แค่ viral แต่มี keyword อีกสองคำที่อยากให้จดและไปหาข้อมูลต่อนะครับ เพราะผมไม่อยากจะพูดเร็วๆ มันคือคำว่า joint venture กับ guerrilla marketing ผมพูดแค่นี้พอ guerrilla guerrilla G U E R R I L L A Guerrilla guerrilla แปลว่าอะไรครับ ไม่ได้แปลว่าลิงตัวใหญ่นะครับ แปลว่า กองโจร กองโจร นักธุรกิจส่วนใหญ่คือว่าในโลกนี้เป็น multinational company หรือเป็น เอส เอ็ม อี รายเล็กครับ เอส เอ็ม อี รายเล็ก วิชาการตลาดที่สอนกันในมหาวิทยาลัย คุณว่าเทคนิคแบบนั้นเอาไปใช้กับ เอส เอ็ม อี รายเล็กได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่ มีใครทราบไหมครับว่า airtime ค่าโฆษณาทีวีเนี่ย สักสิบห้าวิในช่วงหลังข่าวเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ มีใครมี media agency แถวนี้ไหม หลักแสนนะครับ หลักแสน เอ่อโอเค Guerrilla กับคำว่า joint venture เจ วี Guerrilla Marketing เป็นการตลาดแบบกองโจร หมายความว่า more on tactical มากกว่า strategy ทำยังไงให้งบประมาณที่มีจำกัดทรัพยากรมีแค่นี้ แต่ทำให้ได้ impact มากที่สุด มันเป็นชื่อมาจากการรบ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเวียดกงถึงสามารถใช้ความได้เปรียบในพื้นที่ทรัพยากรที่จำกัดสามารถชนะอเมริกาได้ นั่นคือ Guerrilla Marketing นะครับ มันมีแทคนิคหลายอย่าง ผมจะยกบางอย่างแล้วกัน แต่ Joint Venture คืออะไร มีใครอยากลองเดาไหมครับ Joint Venture คืออะไรครับ หัวข้อที่ผมพูดวันนี้มันเหมือนวงกลมสามวงอะที่มีพื้นที่ทับซ้อนกัน Referral Marketing Joint Venture แล้วก็ Guerrilla Marketing ผมแตะเรื่องนี้เพราะสิ่งที่พี่ศักดิ์พูดคิดว่าเข้าข่ายเรื่องไหนครับ Joint Venture Joint Venture คือการที่มีหน่วยงานหรือคนอย่างน้อยสองคน อย่างน้อยสองคน มาร่วมมือกันทำอะไรบางอย่างเพื่อเกิดผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องเป็น joint venture แบบ บริษัทข้ามชาติสองบริษัทมา sign contract ไม่จำเป็นนะครับ สามารถ join กันได้หลายแบบ คอนเซปต์ที่หลักการที่น่าสนใจของ joint venture นะครับ คือคำว่า leverage leverage แปลว่าอะไรครับ leverage ต่อยอดก็ได้ มีอย่างอื่นไหมครับ engineer มี engineer แถวนี้ไหมครับ leverage แปลว่า ผ่อนแรง ผ่อนแรง นักเศรษฐศาสตร์ ผมถามจันติ๊กอีกรอบดีกว่า อธิบายเอ่อ division of labor ในภาษามนุษย์สั้นๆ ได้ไหมครับ คืออะไร division of labor ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ขอบคุณยกตัวอย่างนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของ comparative advantage ก็คือเหมือนกับอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เราใช้ค่าแรงถูกนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเวลาที่มีการลงทุนในแง่ของธุรกิจเราก็จะเห็นได้ว่าธุรกิจที่เข้ามาลงทุนในบ้านเราก็จะเป็นธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานราคาถูก เช่น ในเรื่องของเสื้อผ้าสำเร็จรูป ในขณะที่ที่ญี่ปุ่นเขาก็ต้องไปเลือกในสิ่งที่เขามี comparative advantage อาจจะเป็นธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยี
ที่มีความถนัดกว่าถูกไหม
ที่มีความถนัดกว่าถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าหากว่าสมมุติว่าผมทำได้ดีกว่าทั้งสองอย่างเลยล่ะ ผมยังควรจะร่วมมือกับเขาไหม
ในแง่ของการทำได้ดีกว่า มันจะต้องมีการเปรียบเทียบว่าอะไรที่ดีที่สุดนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะผลิตทั้งในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ ซึ่งเป็นด้านของเทคโนโลยี แล้วก็ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่เป็นการใช้ labor ได้ดีทั้งคู่ต้นทุนถูกกว่าญี่ปุ่นทั้งคู่
อืม อืม
แต่ในแง่ของทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นะคะ เขาบอกไว้ว่าให้เราเปรียบเทียบว่าเรามีอะไรที่มีต้นทุนถูกกว่าโดยเปรียบเทียบมากที่สุด แล้วเราเลือกอันนั้น หลังจากนั้นอีกคนนึงจะไปเลือกอีกตัวหนึ่งพอ trade off กันแล้ว better จะเกิดขึ้นในสังคมค่ะ
โอเค คุณจันติ๊กครับ
อาจจะ <laughs> ฟังแล้วเป็นทฤษฎีนิดนึงนะคะ